อ่าอ่า
อ่ะยัง
อ่ะ
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้เรามีข้อสงสัยอะไรคะ
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ เราอยู่ที่นี่เลยเราอยู่ที่นี่
อ่าอ่าถ่ายถ่าย
ต้องทำตัวเหมือน
ถ่ายค่ะ
คาเฟ่คาเฟ่
บังเอิญนะกำลังกิน
ค่ะค่ะ
อ่าแต่ทีนี้เราก็กิน
อ่า กินบิงซูหมดไปแล้ว
มีหมดไป
เฮ้ยพี่นา
หมดแล้วอ๋ออะไรไอ
อ่ะบิงซูหมดแล้ว
เล่นเล่นรายใหญ่ด้วยอะไรไอ
เฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้นะคะ
ค่ะ
เฮ้ยนี่มัน
ระหว่างที่เราสั่งสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อะไรนะสตรอเบอรี่อะไรก็ไม่รู้
นี่มัน อันนี้มันสตรอเบอรี่ใส
Big size เราก็เจอสตรอเบอรี่ใส
สตรอเบอรี่ใสหลายลูก
ถ้า
ใส่
มากอ่ะ
ถ้าสตรอเบอรี่แดงจะเป็นสีนี้
very cool อ่ะ
อ๋อ
ถ้าสตรอเบ
นี่คือเป็นสตรอเบ
เหรอ
อรี่แดง
อรี่ใส
เอามาเปรียบเทียบกัน
เออเหรอ
เอามาเปรียบเทียบกัน ใกล้เคียงมาก เอามาเปรียบเทียบกัน นี่คือสตรอเบอรี่แดง
ซูมสิ
อาโซ
นี่คือสตรอเบอรี่แดงกับสตรอเบอรี่ใส
และสตรอเบอรี่ใส
สตรอเบอรี่ใส
ต้องมากินที่
สตรอเบอรี่ใส
ค่ะ
ร้านเลยนะชื่อร้านอะไร
นี่
คาเฟ
คาเฟ่
ดูดาร์
ดูดาร์อ่านว่าอะไรคะดู
คาเฟ่ ดูดาร์
คาเฟ่
ดูดาร์
ดาร์
ดูดาสเป็นของ
ของใครคะของใครคะ
เป็นของเชปา
แต่เดี๋ยวก่อนคือคือเนี่ย
เจพาค่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยน้ำหกอะไรเนี่ย
น้ำแข็งอ่ะ
น้ำอะไรหกใส่ขากูเนี่ย
อ่าฮะ
น้ำแข็งมันทำเองหรือเปล่าอ่ะ
เดินไปถามอะไร
หรือว่าน้ำแข็งเกาหลีเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยน้ำอะไรหกใส่ขากู
คือน้ำแข็งมันมีขอบอ่ะอ้าวไอ้เฮียนี่
มันต่างจากประเทศไทยใช่ไหมคะ
เห็นขาย นี่ดูดูน้ำแข็งมันมีขอบแบบนึงเนี่ยเฟิร์สเห็นปะมันจะแบบ
ไหนน้ำแข็งคะไม่เอาสตรอเบอรี่
มันจะเป็นรูแล้วมันมีขอบหรือเปล่า
ใส่บล็อกไงใส่บล็อกไงใส่บล็อกไง ใส่บล็อกไง
อ่ะเอาขึ้นมา
พี่ข้องใจ
เพราะว่าหนูเป็นจนหนูจำไหม
ขอหน้าอีกรอบค่ะขอหน้าอีกรอบ
ดูดิ
ลายใหญ่มากนะ
เฮ้ยนี่มันเป็นความเปรียบเทียบของสตรอเบอรี่ใสและสตรอเบอรี่
จะมาสตรอเบอรี่จริงด้วยอ่ะ ไหนดูดิ
เนี่ยมึงดูดิมันเป็นขอบขอบอย่างเงี้ยมันอาจ
กูว่าเขามีเครื่องผลิตน้ำแข็งอ่ะ
เขาทำ
มันเป็นเครื่อง
ใส่
เออ
ผลิต
ใส่บล็อกไหมใส่บล็อกแบบ
ใส่บล็อกเหมือนทำไอติมอ่ะ
อืม
เออ มันเป็นเครื่องที่ทำผลิตสตรอเบอรี่แต่ว่าเป็นสตรอเบอรี่
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
เล่นรายใหญ่นี้เล่นรายใหญ่นี้
ใส เล่นรายใหญ่
เออลายใหญ่สิลายใหญ่สิ
อย่างคนเกาหลีเขาจะต้องตกใจว่า เอ้ยพอชิมรสชาติเป็นไงคะ
fresh มากเลยค่ะ
ใหญ่
ไม่ใหญ่เลย
ไม่ใหญ่อะ
ไม่ใหญ
โชว์ใหญ่
ไม่ใหญ่
่
ไง
ขอขอใหญ่ๆอะขอใหญ่
นู่นนู่นมึงมาอะไรกู รสชาติเป็นไงคะ
เป็นไงคะ โอ้อร่อยมากเลย
ๆยังไม่พอค่ะยังไม่พอค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ยังไม่พอคือรู้ป่ะว่าสตรอเบอรี่แก้วเนี้ย
ขอ
คนที่ทำอ่ะ ก็เป็นน้องชายของเจด้วย
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
และหล่อ และ
ชื่อฮัน
ฮิปฮอปสไตล์มากๆเลย
เด็ดไปเองกับมือ
ไม่แล้วเวลา
ตายนะคะกำลังทำอยู่ในค่ะอยู่ตรงนู้น
อยู่ในร้านไม่เห็น
ไปไหนแล้วคะไม่รู้
ร้าน
นั่นไง
ไป
เวลา
นั่นไง
แล้วมั้งคะ
ทำเวลาทำเฮ้ยหันมาดิเฮ้ยหันมาหา
อ่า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 
เวลาทำ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วฟ้าฟ้าฟ้ามาแล้ว
เขาเลือกสตรอเบอรี่ ก็จะเป็นแบบอ๋อต้องไปคืนด้วยนะคะ
เฮ้ยต้องไม่คืนด้วย
ต้องไปคืนนะคะ เวลาทำนะคะ ก็จะเป็นฮิปฮอปสไตล์
ยาว
เนาะ
เวลาเด็ดไปทีต้อง
ยาว
เวลาเด็ดต้องแบบ
เข้าใจไหมคะ เขา เขาก็จะเลือกเลือกสตรอเบอรี่ เลือกสตรอเบอรี่อย่างเช่น สมมตินี่เป็นเครื่องปั่นสมมตินี่เป็นเครื่องปั่นสตรอเบอรี่สมมติอันนี้เป็นเครื่องปั่นสตรอเบอรี่นะคะ
ทานเอง
เขาก็จะเลือก
มึงคิด
เท
มาไง
แล้วก็เทอันไหนไม่ใช่ก็โยนทิ้งไปอย่างนี้
เขาเรียกว่าคัดสรรคัดสรรอย่างดีวัตถุดิ้บดีมากวัตถุดิบดี
คัดสรรมาแล ว
มั่นใจ
มาก
เดี๋ยวนะ
ได้มั่นใจได้มาที่ร้านคาเฟ่
อย่า
คือเดี๋ยวนะฝรั่งฝรั่งมองหน้ากูทำไมวะ
ใส่ทำไม
ไปเจอกูในไอจีเหรอ
เขาทำอยู่เขาทำอยู่เขาทำอยู่เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
ไหนไหน
ฝรั่งมองหน้ากูทำไม
โยไปดู
แบบเหมือนมองแล้วก็แบบ
พอแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ
พอแล้ว
ไปแล้วนะคะ
ไม่ได้ถ่ายแก